สิบหก แล้วนะกับ Lexus ค่ะ ซี ที สองร้อย เอช จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยซีซีค่ะ เกียร์ออโต้ คันนี้ออโต้สิบขาภาษีด้วย ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
เปิดได้เลย
สี่แสนห้าหมื่น บาทเราได้เปิดราคาได้ มาเลยค่ะกดเลย
เปิดเลยไหม
กดเลยค่ะ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ได้ราคาก่อนได้เลย
เชิญได้ค่ะ
เปิดเลยไหมคะด้านล่าง
สามศูนย์สี่สองสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เปิดราคามาแล้วไปต่อไปได้สี่แสนห้าหมื่นเป็นราคาตอนนี้สู้ต่อไปได้สี่แสนห้าหมื่นออนไลน์สองพันกระเปียนเสียสองไปต่อวิ่งต่อสี่แสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นสองพันนับสองสู้ต่อไปต่อได้สี่ห้าสี่ไหมคะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันไปต่อแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นหกพันนับสองสู้ต่อไปต่อได้ไปต่อเรียบร้อยนะคะแปดออนไลน์สี่ห้าแปดแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับสองหกศูนย์นะคะออนไลน์สักครู่นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันสี่หกสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันกลับไปต่อแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองสู้ต่อไปต่อได้หกแปดนะคะออนไลน์สี่หกแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดศูนย์นะคะออนไลน์สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดสี่ลูกค้าออนไลน์แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองไปต่อไปค่ะไปต่อไปได้แสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดแปดนะคะไปต่อแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองแปดศูนย์นะคะเปลี่ยนสี่แสนแปดหมื่นนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นนับสองสองพันออนไลน์แสนหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แปดสี่ลูกค้าออนไลน์แสนหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นสี่พันนับสองไปต่อไหมคะสี่แปดหกนะคะออนไลน์แปดแปดนะคะไปต่อสตอมบิดเลยยังสลับบิดมาแสนแปดหมื่นพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นพันนับสองสตอมไหมคะสตอมบิดได้เก้าสิบนะคะเปลี่ยนสี่แสนเก้าหมื่นนับหนึ่งสองพันออนไลน์แสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสตอมได้สี่เก้าสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองไปต่อกดต่อนะคะหกพันออนไลน์แสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นหกพันนับสองอีกสองไม้สองไม้กดได้กดต่อแปดพันแล้วขอห้าแสนขอบคุณมากห้าแสนบาทนับหนึ่งห้าแสนบาทนับสองสตอมไปต่อได้ห้าแสนสองพันห้าแสนสองพันนับหนึ่งห้าแสนสองพันนับสองมากกว่านี้เชิญได้ห้าแสนสองพันหมายเลขสามศูนย์สี่สองไปต่อกดใหม่นะคะห้าแสนสองพันบาทออนไลน์สู้ต่อบิดเลยนะห้าแสนสองพันบาทนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ ห้าแสนสองพัน บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สี่สองสอง สามศูนย์สี่สองสอง ประมูลได้เป็นราคา ห้าแสนสองพัน บาท ขอบคุณออนไลน์ค่ะ